ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2508 พระครูวิสัยโสภณ ทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะหรือวัดช้างให้ สร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดขึ้นในโอกาสที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทพัดขาว ฝ่ายวิปัสสนา เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมา มีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ มีอักษรรอบข้างเป็นภาษาขอม มีรูปช้างที่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง ที่บริเวณฐานมีอักษรคำว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทิมครึ่งองค์หน้าตรง มีอักษรรอบข้างเป็นภาษาขอม และมีอักษรคำว่า พระครูวิสัยโสภณ ทิม งานเลื่อนสมณศักดิ์ 08 การจัดสร้างมี 1. เนื้อทองคำ 2. เนื้อเงิน 3. เนื้อทองแดงรมดำ 4. เนื้ออัปปาก้า มีแบบกระไหลเงินและชุบนิกเกิล เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์มีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์โด่งดังในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยม ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง และหน้าที่การงานที่สูงขึ้นดีขึ้น จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว พระครูวิสัยโสภณ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2455 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ท่านมีนามเดิมว่า ทิม พรหมประดู่ เป็นบุตรของนายอินทองและนางนุ่ม มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน ท่านเป็นบุตรคนที่สอง บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 18 ปี แต่ไม่นานก็ลาสิกขาบทออกมาช่วยบิดามารดาทำงาน อุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ณ วัดนาประดู่ ในวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2476 โดยมีพระครูพิบูลสมณวัตร วัดมุจลินทวาปีวิหาร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการพุทธ ติสโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการแก้ว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2497 พระอาจารย์ทิม และนายอนันต์ คุณารักษ์ ได้มีโอกาสพบปะกันณวัดช้างให้ อันเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินพระเครื่องหลวงพ่อทวดขึ้นเป็นครั้งแรก ตามภาพนิมิต และรูปพระภิกษุชรานั่งขัดสมาธิบนดอกบัว มีองค์พระดำ นับตั้งแต่นั้นมา พระพิมพ์นี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายสืบมาจนถึงปัจจุบัน วัตถุมงคลที่พระอาจารย์ทิมมีส่วนสร้างทั้งในนามวัดช้างให้และวัดอื่นๆ นับจากปีพุทธศักราช 2497 ตราบจนกระทั่งมรณภาพ มีหลายต่อหลายรุ่น แต่ละรุ่นล้วนเป็นที่นิยมสะสมกันอย่างกว้างขวาง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่